สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในช่อง Kawsuaybz ค่ะ วันนี้ก็กลับมา unbox อีกแล้วนะคะ ทุกคนหลังจากห่างหายไปนานคลิปล่าสุดที่เป็น unbox อัลบั้มของน้องแชงใช่ไหมคะผลตอบรับดีมากต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ไม่คิดว่าจะมีคนดูถึง 11,000 คนคือถือว่าเยอะมากๆ เพราะว่าแบบช่องของเราก็แบบเป็นช่องเล็กๆเนาะไม่คิดว่าจะแบบมีคนมาติดตาม มีคนมาดู มีคนมาชอบอะไรอย่างนี้นะของที่จะมา unbox วันนี้นะคะ ก็จะเป็น Rosé Special Edition Photo Book นะคะ ทุกคนก็คือเป็น photobook ของน้องแชงที่น้องแชงทำเอง หมดเลย นี่เลยค่ะทุกคนก็จะเป็น photobook ของน้องแชงนะคะ อันนี้เรา pre-order มาจาก KTOWN เหมือนเดิมนะคะ กดมาเอง ราคา 1,800 บาท แต่ว่าเราไม่โดนภาษีคือโชคดีมาก ทุกคนแบบเราแบบลุ้นภาษีว่าแบบจะโดนภาษีไหมสุดท้ายก็ไม่โดนนะคะ ทุกคนทั้งที่แบบกล่องนี้แบบหนักมากเราแบบดีใจมากที่เราไม่โดนภาษีก็คือกล่องนี้ 1,800 บาทนะคะ ได้ photobook 1อัน แล้วก็เราได้ของแถมเป็น benefit จากการ pre-order คือของน้องแชงคราวนี้นะคะ จะมี pre-order 2รอบ มี pre-order รอบแรกกับรอบ 2 รอบแรกจะได้ของแถมเป็นกระเป๋าสีใส ก็รอบ 2 จะได้เป็นโพลารอยด์สุ่มนะคะ เราสั่งรอบแรกมาเราก็ได้เป็นกระเป๋าใสเดี๋ยวเราจะมาเปิดดูกันเลยว่านี้จะเป็นยังไงบ้าง จะแบบของจะคุ้มค่าราคา 1,800 บาทไหมนะคะ ทุกคน มีหลายคนนะคะถามมาแบบ พี่ช่วยสอนวิธีการกดเว็บ KTOWN ได้ไหมกดสั่งของยังไงอะไรเงี้ยค่ะ คือทักมาถามแบบหลังไมค์เยอะมากๆ แล้วก็ในคอมเมนต์ YouTube ก็มีนะคะ เดี๋ยวจะมาทำคลิปแยกให้แน่นอน เดี๋ยวรอว่างก่อนนะคะ รอบนี้นะคะ ทุกคนส่งออกวันที่ 22 แต่ว่าเข้าระบบจริงๆ เหมือนจะเข้าระบบวันที่ 23 นะคะ วันนี้วันที่ 28 ก็รอของแค่ 5 วัน เราอยู่เชียงใหม่รอ 5 วัน แต่ถ้าคนอยู่กรุงเทพน่าจะรอประมาณแค่ 4 วันนะคะ ถือว่าเร็วมากๆ แบบเร็วเหมือนเดิม ส่งจาก KTOWN อะไรเงี้ยส่งเร็ว มีคำถามนะคะว่าพี่ติดตามแบบว่าสถานะของยังไงนะคะ ก็คือเราอ่ะใช้แอปที่ชื่อ 17 Track นะคะ แล้วก็จะติดตามพัสดุได้ทั่วโลกเลย คือถ้าเราส่งแบบ EMS นะคะ เราจะสามารถติดตามได้ว่าตอนนี้ของถึงไหนแล้ว ของส่งออกหรือยัง เมื่อไหร่ของจะมานำจ่ายเลยนะคะ แอปนี้คือดีมากๆ ทุกคนลองไปโหลดเดี๋ยวจะขึ้นรูปไว้ให้ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะคะ ทุกคนว่าข้างในจะเป็นยังไงบ้าง อุ๊ย ตื่นเต้นอะ กล่องแบบค่อนข้างที่จะสมบุกสมบัตินิดนึงนะคะทุกคน อุ้ยใหญ่มาก ทุกคนมันใหญ่มากๆ 1 2 3 นี่ ทุกคนคือแบบ คือตอนแรกอะเราคิดว่ามันจะเป็นขนาด A4 แต่ตอนนี้มันไม่ใช่ A4 นะทุกคนมันใหญ่แบบอย่างนี้เลยอะ ใหญ่มากเลย เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะคะ คือเราสั่งมาจาก KTOWN นะคะ ของแถมน่าจะได้เป็นการ์ดแถม เราไม่แน่ใจว่ากี่ใบ น่าจะ2ใบหรือ3ใบ เดี๋ยวเรามาดูกัน เฮ้ย เห็นแล้วอะ เดี๋ยวขอเก็บของแถมไว้ก่อนนะคะ นี่ อ๋อ อันนี้ก็คือจะเป็นกระเป๋าที่เราบอกเมื่อกี้นะคะ ว่าเรา pre-order รอบแรกเราก็จะได้กระเป๋าใสอันนี้ เป็นตัว R นี่ แกะยากอะ นี่นะคะก็จะเป็นกระเป๋าใส รูปตัว R อันนี้จะเป็นอะไรไม่รู้ นี่ คือเห็นรูปใน IG ไม่แน่ใจว่า IG น้องแชงหรือ IG Y ของ YG นะคะ ก็จะเป็นกระเป๋าอันนี้ แล้วก็ใส่ photobook อันนี้ อุ้ยหนักมากทุกคน อันนี้นะคะ ใส่เข้าไปอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะลองใส่ให้ดูว่าเป็นยังไง นี่ คือเรากลัวกระเป๋าขาดมากทุกคน คือมันบางทุกคนดูดิ มันบางมากๆเลยนะคะ นี่ก็คือจะเป็นกระเป๋ารูปตัว R นะคะ เอาไว้ใส่ photobook ต่อไปเรามาดูของแถม K-Town กันทุกคน เหมือนจะได้3ใบนะคะ อ๋อ ได้2ใบทุกคน 1 2 3 อ๋อ อันนี้เป็นรูปถือดอกไม้น่ารักเนาะทุกคน เราอะชอบชุดนี้ของน้องแชงมากๆที่เป็นชุดแบบฟูๆสีม่วงนะคะ แล้วก็ถือดอกไม้น่ารักทุกคนดูสิ ข้างหลังก็เป็นเรียบๆแบบนี้นะคะ อีกใบหนึ่ง 1 2 3 โอ้ยรูปนี้สวย เราเห็นพรีวิวของคนเกาหลีที่ได้แล้วนะคะ อันนี้ใบนี้คือก็สวย สวยมากๆอะ เนี่ย ดีอะ มีข้างหลังเหมือนกันนะคะ ก็คือได้2ใบนะ นี่ โอเค เดี๋ยวเราจะมาแกะ photobook ของน้องกันนะคะ เดี๋ยวให้ดูปกก่อนว่ามันสวยมาก สวยมาก แล้วก็แบบใหญ่มาก แล้วก็หนักมากทุกคน คือตื่นเต้น พูดไม่รู้เรื่องขอโทษด้วยนะคะ โอ้ นี่ก็จะเป็นด้านหน้านะคะทุกคน ส่วนอันนี้เป็นข้างหลังนะคะทุกคน หนักมากอะ โอเค เดี๋ยวเราไปเปิดดูข้างในกันดีกว่านะคะ ไปเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาแกะ photobook น้องแชงกันนะคะ อันนี้ก็คือซีลมาแบบอย่างดีเลย แล้วใช้คัตเตอร์อันนี้ กรีด อุ๊ย หน้าปกดีมากทุกคน มันใหญ่มากๆเลยอะ โอเค มา 1 2 3 อุ๊ย ตรงนี้มีอะไรไม่รู้ทุกคน ทุกคนเห็นปะ เนี่ย ต้องเป็น photocard แน่ๆ เอ้ย ต้องเป็นโพลารอยด์ที่แบบสุ่ม 1 2 3 ตื่นเต้นนะทุกคน อุ้ย ข้างหลังเป็นแบบ นี่เลยอะ ฟิล์ม Instax นะ คนพร้อมหรือยัง 1 2 3 อุ้ย น่ารั ก น้องหน้าขาวมากทุกคนดูสิ แสงแบบน่าจะเป็นกล้องฟิล์มจริงๆเลยที่ถ่าย ไม่รู้มีกี่ใบนะคะ เฮ้ยทุกคน อ๋อ อันนี้เป็นสติกเกอร์นะคะ แล้วก็ อุ๊ย รูปนี้น่ารัก อ๋อ คือมันจะมี นี่ เดี๋ยวนะ เราไม่รู้เรื่องเลย อุ๊ย อุ๊ย เห็นแล้วอ่ะ มีอันนี้ที่เป็นสุ่ม 1 ใน 26 ใบนะคะทุกคน เราได้รูปนี้ ข้างหลังเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีโพลารอยด์ อันนี้ไม่แน่ใจว่าได้กี่รูปนะคะ ข้างหลังจะเป็นแบบนี้ไม่เหมือนกันนะ นี่ นี่ก็จะเป็นรูปนี้ น่ารักมาก รูปนี้ อันนี้เป็นสติกเกอร์ ได้4รูปนะคะ มันมีอีกทุกคน โอ้ยน่ารัก ไม่แน่ใจว่าได้กี่ใบอะ แต่ว่า <laughs> มัน ตื่นเต้นมาก หมดแล้วค่ะทุกคน ก็คือจะได้ที่มันเป็นโพลารอยด์หรือว่ารูปไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไรนะคะ หรือว่า photocard ได้3รูปนี้ ข้างหลังเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ที่เป็นสุ่ม ได้1ใบนะคะ รวมทั้งหมดตรงนี้เป็น4ใบ แล้วก็สติกเกอร์1อันนะคะ อ่ะ ต่อไปเดี๋ยวมาเปิด photobook กันเลยดีกว่า อู้ อันนี้คือ รูปที่เป็นหน้าปกโซโล่ อุ้ยสวยมากอ่ะ ทุกคนเห็นหรือเปล่าเนี่ย คือรูปใหญ่สะใจมากทุกคน คือแบบใครจะตัดแล้วแบบเอาไปใส่กรอบก็คือปังนะ แต่ว่าเราไม่กล้าตัดอ่ะ เราคงจะเอาไปสแกนนะคะ สวยมาก อันนี้เป็นเนื้อเพลงนะคะ เนื้อเพลงเพลง On the Ground สวยมากเลยอ่ะ รูปนี้สวยมาก น่ารัก โอ้ย น่ารักมากเลยอะ คือกระดาษดีมากเลยนะทุกคน แบบหนาอยู่อะ กลัวทุกคนไม่เห็นรูปจัง อุ้ย รูปนี้สวยมาก เราจะเอาไปสแกนนะคะ เราจะเก็บไว้ในมือถือ เพราะว่าอันนี้เราจะเอาตั้งโชว์ อุ้ย น่ารัก น่ารักมาก ชอบชุดนี้มากๆ กลัวคลิปมันยาวถ้าแบบจะพูดไปเรื่อยๆ อุ้ย น่ารักอะ ทุกคนห้ามรำคาญเรานะ เพราะว่า น้องน่ารักจริงๆ โอ้ย สวยมาก ดูสิ อ๋อ ชุดนี้เหมือนจะมีสีชมพูกับสีม่วง อันนี้เนื้อเพลงเหมือนหน้าที่แล้วเมื่อกี้เลยนะคะ สวยมากอะ คนอะไรสวยขนาดนี้ Rosé Are Dead Love is Fake รูปใหญ่สะใจจริงๆทุกคน เนี่ย โอ้ยรูปนี้เหมือนโฟโต้การ์ด อันนี้ นี่ แต่ว่าอันนี้หลับตานะคะ อันนี้ลืมตาน่ารัก อุ๊ย อุ๊ย ทุกคน ชอบ น้องแชงเต็มไปหมดเลย แล้วคือแต่ละหน้าไม่เหมือนกันด้วยนะ ทุกคนเห็นหรือเปล่า กลัวทุกคนไม่เห็นเนาะ เพราะว่า กล้องมันค่อนข้างแคบนิดนึง อุ๊ย ดีมากเลยอ่ะ อันนี้เป็นตอนที่น้องวิ่งหนีระเบิด ตรงนี้เปิดได้ทุกคน นี่ อุ๊ย คุ้มมากทุกคน 1,800 บาท คุ้มมาก น่ารักอ่ะ นี่ชอบ คือชอบทุกชุด โอเค ชอบทุกชุดของน้อง อ่ะ ให้ดูใกล้ๆ เห็นไหมอ่ะ น่ารักมาก เอ้ย รูปนี้น่ารักมากทุกคน เห็นปะ อุ้ย มีข้างหลังด้วยนะคะ เฮ้ย รูปนี้สวยอ่ะทุกคน ให้ดูตรงนี้นะคะ ชัดๆ เห็นไหม สวยมาก สวยจริงๆ อ่ะ เนี่ย รูปนี้สวยมากทุกคน อุ้ย รูปนี้สวยมาก สวยทุกรูป โอเคทุกคน สวยทุกรูป อุ้ย รูปนี้ นางแบบทิฟฟานี่โคนะคะ <laughs> เฮ้ย รูปนี้เห็นตอนที่พรีวิวลง IG น่ารักมาก ชุดบานเย็นมาแล้วนะคะ อันนี้ก็เนื้อเพลงนะคะ เหมือนเดิม อุ้ย เดี๋ยวหลังจากจบคลิปจะไปนั่งดูอีกประมาณ100รอบนะคะทุกคน สวยมาก น่ารักอ่ะ อุ้ย ขายาวมาก อุ๊ย ทุกคน เราชอบชุดนี้อ่ะ ชอบมาก ชอบมากๆ น้องทำดีมากเลยอ่ะ เหมือนน้องจะแบบทำเองหมดเลย คือรูปมันแบบค่อนข้างจะจุใจกว่าอัลบั้มที่เราเปิดไปคลิปที่แล้วนะคะ อันนั้นก็จะแบบรูปไม่เยอะเท่าอันนี้ อันนี้คือแบบเอาไปเลยเต็มๆนะคะ โอ้ยน่ารักมาก น่ารักมากๆเลยน้องเวลาแบบถ่ายรูปหน้ากระจกทุกคนดูดิ เฮ้ยมีรูปแบ็คพิงค์ด้วยนะ เออไม่ใช่แบ็คพิงค์พูดผิด <laughs> เป็นน้องแชงกับเคซี่ออนนี่นะคะทุกคน น่ารักมาก แล้วตรงนี้เปิดได้นะคะ โอ้ยรูปนี้เหมือนโพลารอยด์ที่เราได้ทุกคน นี่ เห็นปะ คล้ายๆกันเลย น่ารักมากเลยอ่ะ น่ารัก เฮ้ยโบน่ารักมากทุกคน รูปน้องจุใจมากๆทุกคนแบบแนะนำให้ไปซื้อ จริงๆ อันนี้ต้องซื้อแบบต้องซื้อเลยอ่ะ นี่ มาต่อนะคะ สวยมากเลยอ่ะ ภาพดีมากทุกคนแบบค่อนข้างชัดเลย แบบ HD เลยทุกคน ดีอ่ะ สวยมาก เผาลีมูซีนนะคะ อุ้ยทุกคนตรงนี้มีอะไรไม่รู้ น่ารักมาก น่าจะเป็นแบบอเล็ก ดูดิ อุ้ยรูปนี้น่ารัก น้องเคยลงเอารูปนี้ลง IG ทุกคนจำได้ ดูสิทุกคน กระดาษก็ดีอีกละ อุ้ย รูปนี้ก็ลง IG น่ารักมาก รูปชุดนี้ที่ขึ้นสเตจจำได้ น่ารักมาก โอ้ยน้องแชง น่ารัก อันนี้ชุดที่เต้น Dance Practice จำได้ อุ้ยน่ารักมาก ถ่ายกับแดนเซอร์นะคะ น่ารัก โอ้ยทุกคน เอ้ยในเล็บน้องแชงอันเนี้ย เราเคยไปทำตาม น่ารัก น่ารักมากเลยอ่ะ อันนี้หมดแล้วนะคะ เล่มเล็กต่อไปก็เป็นเซตนี้ น่ารัก รูปนี้ที่เคยเป็นโปสเตอร์ teaser น่ารักมากเลยอ่ะ ชุดเนี้ย ชุดนี้จำได้ที่บลิงค์แบบว่าแขนน้องแชงอยู่ตรงไหนจำได้ มันมีรูปหนึ่งที่น้องแชงโพสแล้วแบบ ไม่เห็นแขนอะ <laughs> น่ารักมาก โอ้ยน่ารัก ขาเรียวมากอะ สวยเนาะ มาแล้วเซตนี้ น่ารัก <laughs> อุ้ยใส่คอนแทคเลนส์น่ารักมาก เฮ้ยทุกคนเราชอบรูปนี้มากๆเราตั้งรูปนี้เป็นวอลเปเปอร์โทรศัพท์ อ่ะทุกคนคงงงใช่ปะว่าเอารูปมาจากไหน มีคนสแกนนะคะ ลง Twitter แล้วก็ไปเซฟมา แล้วก็ไปตั้งเป็นหน้าจอเรียบร้อย เนี่ย รูปนี้น่ารักมากๆทุกคนแบบเราชอบผมน้องแบบนี้ แล้วก็แบบชุดมันดีไปหมดเลยอะ น่ารักมาก รูปเยอะมากทุกคนไม่หมดสักที น่ารัก คือดูไม่เบื่อเลยอะแบบว่า mood and tone ต่างๆดีมาก น่ารักมากเลย เนี่ย อันนี้ คืออันนี้ น่าจะเป็นรูปเดียวกันทุกคน แต่ว่าอันนี้ เป็นแบบถ่ายกว้างกว่า เห็นขา อันนี้ไม่เห็น น่ารัก น่ารักมากเลยอะ <laughs> ขายาวมาก อุ้ย น่ารักมากเลยทุกคน นี่ว่าน้องแชงถ่ายรูปไว้แบบเป็นพันรูปแน่ๆ ไม่งั้นรูปไม่เยอะขนาดนี้ น่ารักมากเลย ถ่ายรูปหมดใจ อันนี้คือรูปนี้ คือชุดนี้ น่ารัก ชุดนี้ ไม่คิดว่าจะมีชุดนี้ น่ารัก ที่น้องผูกโบจำได้ เนี่ยทุกคน น่ารักมาก แล้วแบบรองเท้าสูงมาก ชุดขนนกนะคะ มาแล้ว เนี่ย โอ้ ทุกคน น่ารักมาก อุ้ย เราทำยับ น่ารักมากเลยอ่ะ 183หน้าแล้วนะทุกคน อุ้ย มีอันนี้อีกแล้วทุกคน เฮ้ย เราอยากได้โพลารอยด์อันนี้มากๆเลยอะ เราเห็นในพรีวิวว่ามันมีอันนี้ นี่ เห็นหรือเปล่า ก็มีข้างหลังด้วย รูปนี้สวยมาก น่ารัก น่าจะ200หน้านะทุกคน เยอะมาก ดีมาก คุ้มสุดๆ อุ้ยสวยมาก ดู smoky eye ทุกคน ข้างล่างอะ สวยอ่ะ หมดแล้วทุกคน อันนี้เป็น อ๋อ เป็นกระดาษห่อทุกคน อ๋อ มันเป็นกระดาษห่อแบบนี้ แล้วทำไมเราเพิ่งมาเห็นตอนเปิดเสร็จ โอ้ย น่ารักมากทุกคนดูดิ คือเป็นหน้าปกแบบสกรีนรูปน้องลงไปเลยนะทุกคน ลงไปบนนี้เลยอะ แล้วข้างๆก็เป็นตัว R แบบนี้ ข้างหลังก็เป็นสีขาวธรรมดา โอ้ดีอะ ทำไมเพิ่งมาเห็นตอนนี้ นี่ก็คือจะเป็นของทั้งหมดนะคะ ของโฟโต้บุ๊กน้องแชงอันนี้ สวยมากอ่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิป Unbox Photobook ของน้องแชงอันนี้นะคะทุกคนชอบกันไหมคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ คลิปหน้าจะเป็นอะไร รอติดตามด้วยนะคะทุกคน วันนี้ไปก่อน บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน บ๊ายบาย